สิ่งที่ต่างกันระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จ และคนที่ล้มเหลวก็คือ สิ่งที่พวกเขาเลือกเสพครับ และนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผลลัพธ์แต่ละคนแตกต่างกัน เพราะว่าการดำเนินชีวิตเนี่ยไปสู่ความมั่งคั่งจะต้องมีความเชื่อ ความคิดที่สนับสนุน หากเราเนี่ยมีความเชื่อที่ไม่สนับสนุนเรา เช่น เงินหายาก หรือว่าโลกนี้เนี่ยคนรวยเป็นคนที่ขี้โกง เป็นคนไม่ดี หรือว่าโลกนี้มีแต่ความอิจฉาริษยา เศรษฐกิจกำลังไม่ดี คนรวยเนี่ยเป็นคนที่เอาเปรียบเห็นแก่ตัวเป็นต้น อะไรก็แล้วแต่ที่เราเนี่ยอาจจะเสพจากการเห็น จากการได้ยิน จากการมีส่วนร่วม มีประสบการณ์กับสิ่งนั้น เช่น ดูละครหลังข่าว หรือว่าอาจจะดูข่าวต่างๆ สิ่งนี้จะสะสมกลายเป็นความเชื่อทั้งที่คุณรู้ตัวและไม่รู้ตัว แต่น่าเสียดายครับที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ตัว จึงเสพอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไป จะต้องเลือกเสพสิ่งที่สร้างความเชื่อที่สนับสนุนตัวคุณ มันไม่ใช่การซีเรียสที่เราจะต้องบอกว่าเฮ้ยนี่เราจะดูละครไม่ได้เลยเหรอ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณดูละคร แล้วคุณสามารถแยกแยะโลกความเป็นจริงกับละครได้ แยกแยะอารมณ์ได้ก็ดูไปเลยครับ แต่สิ่งสำคัญคือหากเราเนี่ยมีอารมณ์ร่วม เช่น โอเค คนนี้เกลียด คนนี้โกรธ แล้วเราโกรธตามเขา แล้วเรามีอารมณ์ตามเขาแบบนี้ ตัวเราเนี่ยกำลังเชื่อมไปสู่สิ่งที่เราเสพครับ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเราจะกลายเป็นผลลัพธ์ของสิ่งที่เราเสพเสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเราจะต้องเริ่มเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าเราเนี่ยเปลี่ยนตัวเองวันละ 0.1% 1 ปีจะเท่ากับ 3.7 เท่า และแน่นอนครับ คุณจะบอกตัวเองเสมอว่าฉันสำเร็จมากขึ้นและเติบโตมากขึ้นจากสิ่งที่ฉันเลือกเสพ เพียงคุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณเสพ เช่นหนังสือ พอดแคสต์ หรือว่าข่าวสารดีๆเพียงวันละ 1% หรือว่า 0.1% คุณจะเติบโตมากขึ้นเลยครับในแต่ละปี สิ่งที่คุณเสพเนี่ยจะทำให้คุณมีความเชื่อใหม่ ความคิดใหม่ และสะสมกันไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยมีพฤติกรรมด้านการเงินแบบนี้ พฤติกรรมต่างๆในชีวิตแบบนี้ก็มาจากประสบการณ์ที่เราเคยเสพครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่บอกว่าเงินหายาก ข่าวบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี เราเห็นนักการเมืองที่แบบเขาไม่ดี เราก็เสพมาเรื่อยๆครับจนถึงปัจจุบันนี้ทำให้เรามีความเชื่อว่าคนนี้เป็นคนที่ดี คนนี้ทำแบบนี้คือไม่ดี เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ เราเริ่มตั้งแต่วันนี้ด้วยการที่ติดตั้งโปรแกรมใหม่ ด้วยการเลือกเสพสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเรา จงอย่าอนุญาตให้อะไรก็ได้เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณเห็น ได้ยิน มีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังในสิ่งนี้ หากคุณเองอยากจะพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ และความมั่งคั่งร่ำรวย ความเชื่อที่สนับสนุนเท่านั้นที่จะช่วยคุณไปสู่สิ่งนั้นได้ โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ